ได้มาทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยผมรู้เลยว่าชีวิตเปลี่ยนมากๆ
หมิวเดินทางมาจากเชียงใหม่ในวันนี้เนี่ยเพื่อที่ว่าอยากจะมาเรียนปั้นคลิปติดแบรนด์นะคะ
ก็ในอดีตนะครับผมทำธุรกิจร้านอาหารและใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเกือบ ยี่สิบ ปี
การที่มีแบรนด์ก็สามารถที่จะ present ตัวเองในการในโลกออนไลน์ได้นะคะ
ได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้มาทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยผมรู้เลยว่าชีวิตเปลี่ยนมากๆ
ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนมีมือถือมี iPad กันใช่ไหมคะ ในการที่จะส่งมอบสิ่งดีๆเนี่ยก็ต้องผ่านโลกโซเชียล วันนี้นะคะถ้าหมิวได้เรียนรู้การมีแบรนด์จากพี่ไก่แล้วเนี่ยหมิวก็จะไปพัฒนาต่อยอดนะคะ แล้วก็ สร้างคลิปดีๆ
แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆที่อยู่ทั่วโลกนะครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ จะต้องมีการเรียนรู้เพิ่มทักษะให้กับตัวเองเพื่อไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆในที่สุดผมก็โชคดีมากๆได้รู้จักกับพี่ไก่ นะครับพี่ไก่ก็แนะนำผมว่าเนี่ยคอร์สเนี้ยเป็นการเรียนรู้ซึ่งตอนนั้นผมก็คิดว่าเอ๊ะมันเหมาะสมกับเราหรือเปล่าเราก็น่าสามารถเรียนรู้เองได้นะแต่คิดผิดครับผมประทับใจมากๆกับคอร์สการเรียนรู้ครั้งนี้และผมมั่นใจเหลือเกินว่าเพื่อนๆนะครับสามารถได้รับสิ่งดีๆเหมือนอย่างที่ผมได้รับผมสนุกมากๆได้เจอเพื่อนใหม่ได้รับรู้ทักษะใหม่ๆเรียนถูกครับอย่าเรียนผิด
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วเจอกันที่ความสำเร็จครับ